ขอบคุณมากมากครับ ขอบคุณมากครับก็สู่รายการของเราอีกครั้งแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่คือ Twilight Show นะครับและนี่คือช่วง Show Off Show Off ของผมวันนี้มีความภาคภูมิใจอย่างยิ่ง ที่จะแนะนำให้ท่านผู้ชมทั้งประเทศ ได้รู้จักกับศิลปินท่านหนึ่งนะครับ อาจารย์ท่านนี้เป็นอาจารย์ซึ่ง เขียน
ครับ
ภาพพระบรมสารีริสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมากที่สุดคนหนึ่งในประเทศไทย
ครับ
ครับ
เป็นคนที่รักงานศิลปะอย่างแท้จริง เป็นคนที่บอกว่าจะเขียนรูป เขาก็ถามว่าอาจารย์จะเขียนถึงไหน
ครับ
ครับ อาจารย์บอกว่าไง
ถ้าตายแล้วถ้าตายแล้ว
ครับ
วิญญาณยังอยู่ แม้นไปเกิดในชาติใหม่ปางใด
ครับ
ถ้ามือมีจับพู่กันได้ก็ยังจะเขียน
โอ้โห
คุณผมเนี่ยนะเวลาฟังจากคนบางคนเวลาพูดอะไรคำพวกนี้ผมก็รู้ว่าใครก็พูดได้ แต่ถ้าเห็นตัวเห็นงานจะพูดว่าไม่มีใครก็พูดได้ มีอาจารย์ท่านนี้ท่านเดียวที่พูดได้ครับ
ครับ
ความรู้สึกของท่านที่มีต่อผลงาน
ครับ
ความรู้สึกของท่านที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ผมเองไม่สามารถบรรยายได้
ครับ
ครับ
เป็นความงดงามที่เวลาเราไปนั่งอยู่ใกล้ๆกับคนคนนี้และงานของท่าน ท่านผู้ชมจะได้เห็นว่าสุดยอดของสุดยอด ที่มาอยู่ในรายการวันนี้มีทั้งหมด
ประมาณสักสิบ
ยี่เกือบยี่สิบภาพ
เกือบยี่สิบภาพ
ครับ
ยี่สิบ
ครับ
เป็นส่วนหนึ่งนะ
ภาพ เป็นแค่ ส่วนเล็กแค่นี้ในชีวิตของท่าน
ฮะ
ครับ
ก่อนที่ท่านจะขึ้นมา ผมจะให้ท่านผู้ชมได้ดูตรงนี้นิดนึงก่อนที่ท่านจะขึ้นมา
ครับอ่ะ
เราดูจากภาพนี้
นี่ครับ ครับ
ผมคิดว่าภาพนี้เป็นภาพซึ่งคนไทยทั้งประเทศต้องรู้จักครับ
แน่นอนครับ
ครับ
เป็นภาพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
คือ
ครับ
แล้วก็คุณยายคนนี้
ครับ
คุณยายได้มอบ ของให้พระองค์ท่าน เป็นภาพซึ่งเราเห็นเมื่อไหร่ก็ตามจะมีความรู้สึกทันทีเลยว่าเรารักพระองค์ท่านอย่างสุดหัวใจ
เป็นภาพดอกไม้แล้ว
ครับ
อืม
ก็คุณยายก็จะเอาผ้ามารองให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยได้เหยียบ
อืม อืม
แล้วก็เอาไปไว้บนหิ้งที่บ้าน
ครับ
ใช่
อืม
เป็นอะไรที่สุดยอดของความงดงาม ของภาพตัวจริงนะหมายถึงภาพจริงแต่นี่ภาพเขียน
ครับครับ
ครับ
นี่เป็นพระบรมสารีริสลักษณ์ซึ่งถ่ายทอดอารมณ์ได้อย่างงดงามสุดๆ มาทางด้านนี้ต่อมา
ครับ
ครับ
ทรงงาน เราทราบดีว่าพระองค์ทรงงานเนี่ยเพื่อใคร
ครับ
ครับ
คนไทยทั้งประเทศไม่มีประเทศไม่มี ทางได้อยู่กันอย่างวันนี้หรอก
ถูกต้องครับ
ครับ
ถ้าพระองค์ท่านไม่ทรงงานแบบนี้ และยังมีอีกมากมาย
มันมี มันมีความรู้สึกในภาพ
ครับ
ใช่ไหม
มากกว่าปกติครับ
โอ้โหท่านผู้ชมขอเชิญท่านผู้ชมพบกับ
ครับ
จิตรกรท่านนี้ท่านผู้ชมครับ อาจารย์ชูศักดิ์วิษณุคำรณครับ
อาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
อาจารย์
การเชิญครับ
เชิญเลยครับ
อาจารย์เชิญตรงนี้เลยครับ
ขอบคุณครับ
ได้เห็นตัวจริงอาจารย์แล้วมันเป็นความภาคภูมิใจนะฮะ มันเป็นความภาคภูมิใจที่จะได้ไหว้คนคนหนึ่งอย่างจริง ๆ ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
มันซาบซึ้งจริงๆอาจารย์ อาจารย์วาดภาพมาทั้งหมดกี่ปีแล้วครับ
ก็ห้าสิบกว่าปีแล้วครับ
ห้าสิบกว่าปี
ห้าสิบกว่าปี
ครับ
ปัจจุบันนี้อาจารย์อาจารย์อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุเจ็ดสิบเอ็ดครับ เจ็ดสิบเข้าเจ็ด
ฮะ
เจ็ดสิบโอ้โห
สิบเอ็ด
โอ้ท่านยังแข็งแรงมากๆเลยนะครับ โอ้โหอาจารย์เจ็ดสิบเอ็ดอาจารย์หนุ่มขนาดนี้อาจารย์เต้น
ดูเหมือนหกสิบอันนี้เรื่องจริงฮะ
อาจารย์เต้นแอโรบิกทุกวันเลยครับ โอ้โหอาจารย์แข็งแรงมากๆเลยนะฮะอาจารย์วาดภาพ
เออ
พระบรมสารีริสลักษณ์เนี่ย
ครับ
ครับ
ทั้งหมดถ้าอาจารย์จำได้สักกี่ภาพครับทั้งหมดเลย
เออ คงเป็นร้อยฮะ
เป็นร้อย
เป็นร้อยครับ
ถ้าทำไมอาจารย์ถึงเลือกวาดภาพพระองค์ท่าน
เออ ถ้าพูดถึงพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะฮะผมถือว่า เป็นมนุษย์ที่เกิดมากับแผ่นดินสยามเนี่ย เป็นหนึ่งเดียวในโลกที่เราได้มีโอกาสพบพระองค์ท่าน แล้วเกิดในแผ่นดินร่วมกับแผ่นดินเดียวกับพระองค์ท่าน ผมรู้สึกว่า เราเป็นคนเราเป็นจิตรกรเนี่ยอยากจะสนอง เพื่อที่จะให้กำลังใจพระองค์ท่าน และก็ให้คนทั้งประเทศได้เห็น จึงได้เลือก เอ่อเขียนท่าน พูดมาแล้วก็ตื้นตันนะฮะ
อืม
ครับ
ตื้นตันจริงๆเพราะว่า พูดปกติพูดออกมาแล้วเนี่ยเราเราจะพูดแบบธรรมดาแต่ถ้าพูดถึง
ความรู้สึกครับ
พระเจ้าอยู่หัว ทีใดนะฮะผมจะตื้นตันแล้วก็ จะ
อาจารย์ประทับใจ
ประทับใจมากครับ
ตอนนี้เวลาเลือกรูปแต่ละรูปที่จะเขียนก็ต้องเกิดจากความประทับใจ
ครับ
ใช่แล้วครับใช่แล้ว
ใช่ไหมฮะ มาตรงนี้ตรงนี้อาจารย์ครับนี่คือภาพอีกภาพหนึ่งซึ่งงดงามมาก
ครับอ่ะ ครับอาจารย์ ครับ
ครับถือว่ามันเป็นภาพประทับใจคนทั้งประเทศอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ครับ
นะฮะตอนที่ท่านยืนอยู่สีหบัญชรโบกพระหัตถ์ให้กับคนเหลืองทั้งแผ่นดินนะฮะ
ครับ ครับ อือฮึ
ครับ
วันนั้นนะคนไทยทั้งประเทศใส่สีเหลืองกันทั้งแผ่นดินจริง
ใช่ใช่ครับ
ครับ
ๆนะและทีนี้ที่ผมเขียนภาพนี้เนี่ย ผมต้องการจะบอกเล่าว่าพระที่นั่งอนันตสมาคมเนี่ยซึ่งพระองค์ยืนอยู่ตรงนี้
อืม อืมครับ
ครับ
นะฮะก็สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้า
อืม
ครับ
ซึ่งเป็นเสด็จปู่นะครับ
อืม
ก็เลยพยายามที่จะทำให้พระที่นั่งและลูกของสมเด็จปู่ท่านเนี่ยอยู่ในแผ่นเดียวกัน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นจะอยู่ข้างบนถ้าจะเห็นนะถ้ากล้องวายขึ้นไปข้างบนก็จะเห็นเลย
ครับ
นี่ครับเห็นแล้วครับ
ว่าเป็น
ครับ
รูปของรัชกาลที่ห้า
ของรัชกาลที่ห้า
ครับผม
นะครับ
ครับ
แล้วก็มีพระสยามเทวาธิราช
นี่
ครับ
คือคือการวาดภาพไม่เหมือนการถ่ายภาพนะท่านผู้ชม วาดภาพจิตรกรต้องมีอารมณ์และมีความรู้สึกและใส่ลงไปในความรู้สึกนั้นๆอยากจะบอกท่านผู้ชมนิดนึงว่าบางทีอาจารย์ชูศักดิ์วาดภาพไปวาดวาดไปร้องไห้ไป
ครับ
ภาพไหนอาจารย์อันไหนที่ที่อาจารย์วาดแล้วร้องไปด้วยอาจารย์
แค่รูปนี้ครับ
รูปนี้ฮะนี่
ฮะ ครับ
คือแหมไม่อยากจะไปรู้ได้ยังไงก็ไม่รู้คุณเนี่ย
นี่ เอาไม่ได้เลยฮะ
ผมก็เขินๆเหมือนกันนะฮะเพราะว่ามัน
ผมก็ต้องเอามาจากลูกศิษย์อาจารย์นั่นแหละบอกขนาดกำลังวาดภาพนี้อยู่ท่านผู้ชมและความรู้สึกของคนที่วาดวาดไปแล้วรู้สึก
คือผมคิดถึงแม่ฮะ
อ
เพราะว่าคุณ
อ๋อ
ืม
เห็นตะกร้าหมากไหมครับ
ครับเห็นครับ
ครับ
อันนี้ตะกร้าหมากของแม่ผมครับ
อ่า
นี่ฮะ
ครับในรูปถ่ายไม่มีครับ
ไม่มีใช่ใช่ใน
อ๋
เพราะในรูป
รูปถ่ายไม่มี
อ
ถ่ายจริงไม่มีครับเพราะว่ารูปถ่ายจริงจะมีแค่นี้แค่
เอามา
เอามา
นี้แล้วก็มีแค่นี้
อ๋อดูดิ
ฮะ
เติมชีวิตของตัวเองลงไปนิดนึง
คือคือผมรู้ว่ายายยายตุ้มคนนครพนมเนี่ย
ครับ
อืม
ครับ
ถ้าคนนึกถึงเหมือนแม่ผมก็อายุมากๆท่านไปตอคาท่านจะมีตะกร้าหมาก
อ๋
ใช่
มันจะขาดไม่ได้เลยครับ
อ
มีเช่นหมากติดไป
อ๋อ
ครับและเช่นหมากตรงนี้ปัจจุบันยังอยู่ที่ผมนะ
ด้วย
อ๋อเหรอ
ครับ แล้วผมก็ใส่ใส่แม่มันเหมือนเป็นตัวแทนของแม่แล้วเขียนแล้วก็นึกถึงก็ซึมๆเหมือนกันฮะ
เนี่ย งานเนี่ยมีค่าแล้วมันมีความหมายในใจด้วยใช่ไหมเลยร้องไปด้วยนี่
ก็ เออก็มีบ้างก็ไม่ถึงขนาดฮือๆหรอกนะ
เข้าใจเข้าใจน้ำตาไหลน้ำตาไหลอาจารย์รูปนี้ฮะรูปนี้อาจารย์อาจารย์รูปนี้อันนี้อาจารย์สื่ออะไรครับ
เออ ด้วย ครับอะไรครับ
เออ ผมถือว่า สองพระองค์เนี่ยเป็นคู่บารมีกัน หลายภพชาติมาแล้ว
ครับ
และชาตินี้มาเกิดคู่กันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
และก็ทำ คุณประโยชน์ให้กับแผ่นดินประหนึ่งแสงเทียน
อ๋อ
ประหนึ่งแสงเทียนที่ส่องสว่างให้ประเทศนี้
ทั้งสองด้านครับ
ครับท่านจุดไว้แสงสว่างนี้เนี่ยถ้าใครมาจุดต่อไปเทียนมันก็ยังคงอยู่แสงสว่างก็จะออกไปเรื่อยๆไปตามหมู่บ้านชนบทไปตามอำเภอไปตามจังหวัดไปตามที่กันดารต่างๆแสงเทียนตรงนี้ไม่มีวันดับไปจากชีวิตของพวกเรา
ครับนอกจากภาพที่เรียกว่าสมบูรณ์แบบแล้วในภาพตีความหมายกระจายไปถึงความเป็นอยู่ของผู้คนด้วย
ใช่
อันนี้สำคัญมากนะคุณณวัฒน์
โอ้ยฝพูดแล้วขนลุกจริงๆนะ
คุณคุณคุณณวัฒน์ท่านผู้ชมสำคัญมากนะจิตจิตรกรจิตรกรจึงต่างจึงต่างจากผมซึ่งถ้าพูดว่าผมเห็นอะไรสักอย่างผมอาจจะถ่ายรูปและผมก็จะบรรยายความประทับใจในรูปนั้นได้
คือจะ ครับ ครับคิดได้หมด ครับ ครับ
ตามที่รูปนั้นมีครับแต่จิตรกรไม่ใช่
ครับ
จิตรกรบรรยายความประทับใจในสิ่งที่อยู่ในสำนึกครับ
ครับ
มันถึงออกมาเป็นอย่างนี้ได้
มา
ภาพภาพวาดกับภาพถ่ายจึงต่างกันตรงนี้
เออ จริงๆนี่นะ งานศิลปะเนี่ย มันจะมีความบรรยายอยู่ในตัวของมันเอง
อืม
ครับ
เราจะพูดให้เป็นพันคำแสนคำก็พลาดก็สู้สิ่งที่คุณมองเองไม่ได้
อืม
คือการบรรยายภาพเนี่ยเหมือนเป็นการบล็อกคนดู
โอ้
คือธรรมดางานศิลปะเนี่ย แค่ตั้งชื่อก็พอ
อืมอืม
คนก็จะดูสิบคนดูจะให้ความรู้สึกแตกต่างกัน
อืม
แต่ถ้าว่าผมบรรยายปุ๊บมันจะบล็อกคุณไปที่อื่นไม่ได้
อ๋อ
อ๋อ
คุณจะข้องเชื่อแค่ผมเท่านั้น
อ่า
ครับ
จริงๆงานศิลปะมันเป็นสากลที่ใครก็ได้มองเป็นแบบไหนก็ได้
ครับ
อืม
ชอบตรงไหนก็ได้แล้วมันจะบรรเจิดไปไม่มีขอบเขต
ท่านผู้ชมฮะอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นแล้วอาจารย์ชูศักดิ์เนี่ยวาดภาพพระบรมสาทิสลักษณ์เนี่ยนะฮะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนี่ยมาเป็นร้อยๆรูปแล้ว
ครับ
นะครับแต่ตอนนี้ที่ผมบอกเมื่อสักครู่ว่าความใหญ่ความใหญ่ของการวาด อันนี้น่าทึ่งมากอาจารย์ฮะกว้างเท่าไหร่แล้วก็สูงเท่าไหร่ยังไง
เขียนมาสามปีแล้วนะฮะ
นี่
แล้วยังยัง
ภาพเขียนมาสามปีเขียนไม่เสร็จอะ
ครับ
ยังยังไม่เสร็จครับเพราะว่า สูงสามเมตรยี่สิบ
สามเมตรยี่สิบ
นะฮะ
สูงมากกว่ากว่ากว่าตึกชั้นหนึ่งอะชั้นชั้นหนึ่งสามสามเมตรนี่สามเมตร
สูง ฮะ ครับฮะ ยาวนะฮะ สี่สิบเมตรครับ
โอ้โหนั่นมัน
โอ้โห
โอ้โห
สูงสามเมตรยี่สิบยาวสี่
อย่า
สี่สิบ
สิบ
สิบเมตร
เมตร
เมตร
อาจารย์เขียนไปได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
โอ้
เอ่อเข้าปีที่สามนี่ผมว่าได้ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ
โอ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
คิดว่าคิดว่าสิ้นปีนี้สิ้นปีนี้จะให้จบครับเพื่อที่จะขึ้นอันที่สองต่อ
้
จะเร่งให้เสร็จให้ได้ให้จบให้ได้สี่สิบเมตรท่านผู้ชม
ครับ
และสูงสามเมตรยี่สิบ
คือคือ
อาจารย์จะเอาไปไว้ที่ไหนฮะ
คือหนูหนูบอกได้เลยว่าไอ้สี่สิบเมตรเนี่ยบางคนบอกว่าเออถ้าถ้าวาดวาดวาดเอาผู้กันปิ๊บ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 ใครก็วาดได้แต่ว่ามันเป็นงานแบบนี้
เออทำ
มันเป็นไปไม่ได้
จะเล่าเรื่อง
มันเป็นไปไม่ได้ไง
อืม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 
ครับ
สี่สิบเมตรจะไปไว้ที่ไหนครับ
อาจารย์จะไปไว้ที่ไหนอาจารย์
ครับ
เอาไว้ที่วัดด่าน
อ๋อ
นะฮะถนนพระรามสามกรุงเทพมหานคร
อ๋อ
วัดด่าน
ศาลาเฉลิมพระเกียรติครับ
เป็นศาลาเฉลิมพระเกียรติที่
ครับ
ครับ
จะทำ
ครับ
โอ้โหอาจารย์นี่สุดๆเลยนะฮะสี่สิบเมตรอาจารย์คิดได้ยังไงอาจารย์ในนั้นคงมีเรื่องราวเต็มไปหมด
ก็ต้องขอบคุณท่านพระครูนะเพราะว่า ท่านเรียกผมเนี่ยท่านเจาะจงให้ผมเป็นคนทำงานเช่นนี้
อือฮึอือฮึ
บอกว่า ชีวิตเราอยู่ตรงนี้เนี่ยอยากให้คนอีกสองร้อยปีเนี่ยสามร้อยปีเนี่ยได้ระลึกถึงพระเจ้าอยู่หัวในเหตุการณ์ของวันนั้นเขาเรียกว่าเหลืองทั้งแผ่นดิน
อ๋อ
อืม
คือมันไม่มีอะไรที่ปรากฏการณ์และยืนยาวได้ขนาดนี้ถ้าถ้าหากว่าอยู่ในหนังสือมันก็จะอยู่ในหอสมุดแห่งชาติอีกสองร้อยปี
อืม อ๋อ
แต่ถ้ามันอยู่บนผนังเนี่ยมันสามารถคนทั่วไปมองเห็นได้หมด
นี่
อืม
เป็นวิธีการ
อ่าเป็นการบอกเล่าของคนปัจจุบันที่พูดถึงพระเจ้าอยู่หัวที่พวกเราจงรักภักดีที่สุด
ครับผม
นะครับ
วันนี้เราได้รู้จักอาจารย์ชูศักดิ์ วิษณุคำรณกับงานของท่านนี่เป็นบางส่วนเท่านั้นนะและภาพอินเสิร์ตที่ท่านได้เห็นที่เราเอามาให้ดูก็เป็นแค่บางส่วนเท่านั้นนะฮะแต่ว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากใครสนใจงานของท่านเข้าไปที่
ครับ
Facebook ของอาจารย์ชูศักดิ์ได้นะฮะ
พิมพ์เลยครับ
คือพิมพ์เลยพิมพ์คำว่า
ชูศักดิ์วิษณุคำรณเลยครับ
อ่าฮะ
ครับ
Facebook เขียนชัดเจนเลยคือชื่อนี้เลย
ชื่อนี้เลยครับ
ชูศักดิ์วิษณุคำรณแล้วเข้าไปดูงานได้ท่านจะเห็นเลยเราคนไทยด้วยกันนะครับผมบอกให้นี่เป็นความภูมิใจยืนอยู่ตรงนี้มัน
นะ
เย็นเย็น
มันเหมือนมีพลังอะไรบางอย่างครับผม
จริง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 พระบารมีปกเกล้าอ่ะ
แล้วหนูหนู หนูหนูชอบมากเลยนะครับคือหนูอยากให้เด็กสมัยนี้
อืม อืม
ได้รับชมหรือว่าได้ดูบ้างคือพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ใช่
ครับ
หนูเชื่อว่าไม่ว่าที่ไหนก็แล้วแต่นะครับเป็นที่กันดารหรือเป็นที่ที่แบบว่าไม่มีใครเคยไปนะครับถ้าพระเจ้าอยู่หัวไป
ครับ
อืม
ตรงนั้นจะเจริญครับ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
นี่นี่เหมือนแสงไงไปตรงไหน
ใช่ใช่
อ่า
มีแสงตรง
ครับ
ใช่ครับ
นั้นพระองค์มาเกี่ยวข้าวใช่ไหมตรงนั้น
อ่า
พอไปเกี่ยวข้าวนิดหนึ่งเท่านั้นนาก็เจริญรุ่งเรือง
เออ
ครับ
อะไรเป็นอะไรที่เด็ดๆดีๆให้ได้ชมกันในวันนี้
ครับ
ครับ
ครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับอาจารย์ชูศักดิ์วิษณุคำรณครับ
ครับ
ขอบคุณมากนะอาจารย์
ขอบคุณครับอาจารย์
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
มากๆเท่มาก
ครับอาจารย์
ครับอยากจะมอบของให้คุณ
อาจารย์
เป็นหนังสือเล่มใหญ่ที่ทำขึ้นมา
อุ้ยอุ้ย อุ้ยไม่ได้
ให้หนังสือชื่อว่าความภักดีแห่งศรัทธา
อาจารย์อาจารย์จะให้หนังสือพร้อมรูป
ซึ่ง
ไม่ใช่
ไม่ได้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่
อาจารย์อย่าทำขนาดนั้นครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อาจารย์จะให้เฉพาะรูปหนังสือ
อาจารย์
ให้เฉพาะ
คือ
มา
หนังสือ
คือหนังสือเนี่ย
หนังสือครับ
อ๋อ
หนังสือเนี่ยมันมีภาพผมอยู่นะเก้าสิบเก้ารูปครับ
อ่า
อาจารย์ครับ
อ๋อ
พร้อมกับคำพูดแทนคนไทยทั้งประเทศ
อ่าครับ
อ๋อ
เก้าสิบเก้าคน
ครับ
อ๋อเหรอ
ครับผม
เหรอครับ
อ่า
ครับ
อ่า
นี่ครับ
นี่เล่มใหญ่เบิ่มทึมมา
นี่คุณอ้อถือมาให้ครับ
โอ
เรียบร้อย
้
นี่ฮะ
นี่
ครับผม
ครับผมนี่ฮะ
นี่
ภาพเนี่ย
ช่วยถือให้ฮะ
ไม่เดี๋ยวผมถือ
หนังสือ ความภักดีแห่งศรัทธานี่นะครับ
นี่ฮะ อาจารย์จะมอบให้
สำนักพิมพ์
ครับ
ดูสิครับเนี่ยข้างในนะฮะ
นี่นี่อู้ทำอย่างดีเลยนะครับ
ทำอย่างดีเลยครับ
ครับผม
สำนักพิมพ์ของ Mix Magazine เป็นคนทำ
ครับผมมิกซ์นะครับแล้วก็ทำอย่างสวยงามมากถ้าใครอยากจะดูอยากจะเห็นก็เข้าไปดูข้างใน
นี่
เป็นงานภาพวาดอาจารย์หมด
เนี่ยมีเป็นงานภาพของอาจารย์หมดเลยแล้วสวยจริงๆนะท่านผู้ชม
อ่า
ผมผมผมบอกให้ได้เลยว่าเป็นอะไรที่มีคุณค่าและมีค่ามากๆพักตรงนี้สักครู่ครับพบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนและเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับขอบคุณมากครับอาจารย์ขอบคุณมากมาก
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณ
คือดี้อาจจะเป็นคนแบบชอบพึ่งแพทย์อะค่ะ
อ่า
พอส่งลูกเสร็จดี้ขับรถไปโรงพยาบาล
อ่า
ไปหาจิตแพทย์อะ
อ๋อเหรอ
แล้วดี้ไม่รู้สึกว่าดี้ไม่หาทางออกไม่เจอว่าดี้ควรจะจะปฏิบัติกับลูกยังไงไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยถูกไหมไอ้สิ่งที่พี่เอ๋ทำเนี่ยถูกไหม
เอ๋พอเขาบอกเขาไปหาหมอมาอย่างนี้
ตกใจมีเมียเป็นบ้า
ฉัน ไม่มีหรอกค่ะหวยพอ ให้พี่เพชรพร พร ร้องต่อเลย
อย่าได้กังวล คนจนที่กินข้าวแกง
สวัสดีครับ ผู้ชมทาง YouTube ครับ ฝากติดตามผมด้วยนะครับ ไตรภพ ลิมพัฒน์จากรายการ Twilight Show นะครับ BornTvOfficial ครับ ฝาก Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณครับ